สวัสดีค่ะ มัดนางสาวอัญมณีศักดิ์คันทัพพินโยนักวิชาการฟิสิกส์จากบริษัทแกมมาโก้ค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะมัดจะมาสาธิตการประกอบอุปกรณ์ชุดทดลองการเคลื่อนที่แบบ simple harmonic ค่ะ ซึ่งชุดนี้นะคะหน้าตารวมๆเนี่ยจะเป็นแบบนี้เลย สามารถทดลองได้หลากหลายนะคะ ทั้งเรื่องการเคลื่อนที่แบบ simple harmonic ของสปริงนะคะ การเคลื่อนที่แบบ simple harmonic ของลูกตุ้มนาฬิกานะคะ กฎของฮุกนะคะ การหาค่าคงที่สปริงหรือว่าค่า K นะคะ ค่า G การหาค่าคงที่ของแรงโน้มถ่วงโลกนั่นเองค่ะ สามารถทดลองได้อย่างหลากหลายเลยนะคะ อุปกรณ์นะคะประกอบด้วยฐานตั้งเสานะคะ รูปตัว A ตัวนี้หนักมากนะคะ แล้วก็เสาโลหะนะคะ 100 เซนติเมตรค่ะ ไม้สเกลไม้บรรทัดนะคะ พร้อมที่ยึดแบบนี้ค่ะ นี้เลย ที่แขวนสปริงนะคะ พร้อมข้อต่อค่ะ แล้วก็สปริงนะคะที่มีค่า K ต่างกัน 3 ชิ้นนะคะ ที่แขวนมวลทองเหลืองน้ำหนัก 50 กรัมนะคะ 1 ชิ้น มวลทองเหลือง 50 กรัมนะคะ อีก 7 ชิ้นค่ะ ครึ่งวงกลมนะคะ สเกล 180 องศานะคะ นี่ลูกตุ้มนาฬิกานะคะขนาด 3 ขนาดค่ะ มวลแตกต่างกันนะคะ N ค่ะ 1 ม้วนนะคะ ที่นาฬิกาจับเวลา 1 เรือนค่ะ พร้อมกับไม้บรรทัดนะคะ ความยาวไม้เมตรนะคะ ความยาว 100 เซนติเมตร ความละเอียด 1 มิลลิเมตรค่ะ เริ่มจากการตั้งฐานนะคะ ตัว A ไว้บนพื้นระนาบนะคะ จากนั้นก็เอาเสาขึ้นมาเลย มันจะมีปลายที่เป็นสกรูด้านนี้นะคะ ใส่ตรงนี้ หมุนเสาให้แน่น จากนั้น สเกลไม้บรรทัดนะคะ ข้างหลังเนี่ยมันจะมีข้อต่ออยู่นะคะ ให้หมุนคลายเกลียวนะคะ ให้ตรงนี้ไม่มี ขวางนะคะ ตรงนี้ก็ไม่มีตัวน็อตขวางนะคะ จากนั้นก็สวม เข้าไป แล้วก็ยึด โอเค เพราะนั้นแล้วก็เอาไว้ก่อนนะคะ จากนั้นมาดูที่ตัวข้อต่อ ตัวข้อต่อเนี่ยจะมี ทั้งแบบ รูใหญ่นะคะ แล้วก็ตัวรูเล็กตรงนี้ ให้เอา แกนนี้ ด้านนี้เอาไว้แขวนสปริงกับแขวนเชือกนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องใส่ด้านนี้ค่ะ จากนั้นก็ยึดให้แน่น อันนี้ตัวรูเล็กนะคะ แล้วก็เอารูใหญ่ค่ะ แขวนตรงนี้ ยึดให้แน่นเราก็สามารถแบบ ปรับระดับซ้ายขวาอะไรอย่างนี้ได้ค่ะ ชึบ โอเค จากนั้นนะคะตัวนี้ ครึ่งวงกลมนะคะก็ปรับสกรู แล้วก็ใส่เข้าไปเลย เสร็จแล้ว ค่ะต่อไปนะคะมาจะมาสาธิตการทดลองนะคะทั้งหมด 3 การทดลองค่ะแต่เดี๋ยวมาจะเริ่มจากการทดลองการเคลื่อนที่แบบ simple harmonic ของตัวลูกตุ้มนาฬิกาก่อนนะคะซึ่งการเคลื่อนที่แบบ simple harmonic ของตัวลูกตุ้มนาฬิกาเนี่ยเราจะใช้คาบนะคะสมการคาบ t เท่ากับ2 pi square root L ส่วน g นะคะซึ่งตัว g กับตัวคาบที่เปลี่ยนไปเนี่ยเราจะมาพลอตกราฟเพื่อหาค่า g นะคะหรือว่าค่าแรงโน้มถ่วงของโลกนั่นเองซึ่งความยาวที่เราจะ value ค่านะคะก็คือ20 40 60 แล้วก็ 80 เซนติเมตรค่ะ เริ่มจากใช้ไม้บรรทัดวางก่อนนะคะจากนั้นก็ตัดเส้น N ค่ะ ให้ยาวประมาณ 80 หน่อยๆนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะ เผื่อระยะเอาไว้ในการผูกหัวกับผูกท้ายอีกนะคะปึ๊บ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมเพิ่มก็คือกรรไกรค่ะจากนั้นก็ วัดประมาณ 90 เซนนะคะก็ตัด ชึบ โอเค จากนั้นเอาเส้นเอ็นที่ได้นะคะมาผูกกับตัวลูกตุ้มนาฬิกาค่ะแบบนี้ซึ่งในชุดการทดลองนะคะจะมีให้เลือกทั้งหมด3ขนาดค่ะซึ่งแต่ละขนาดเนี่ยก็จะมีน้ำหนักที่แตกต่างกันนะคะนี่ผูกแบบนี้เลย จากนั้นนะคะให้ง่ายนะคะมันก็จะ ปรับให้ตัว สเกล0นะคะให้ตรงกับจุดที่หมุน จุดหมุนพอดีนะคะ ปรับครึ่งวงกลมถอยหลังไปนิดนึงก่อนนะคะ จากนั้นก็แขวนลูกตุ้มนาฬิกาค่ะโดยความยาวแรกนะคะที่เราจะแขวนเนี่ยก็คือ80เซนติเมตรค่ะซึ่งมันจะพอดีกับตัวสเกลไม้บรรทัดนี้พอดี ชึบ80ประมาณนี้ นะคะจากนั้นก็ทำการผูกเลย ปรับระยะอีกห หน่อย โอเค พอเราผูกเสร็จแล้วนะคะก็เลื่อนตัวครึ่งวงกลมเข้ามาใกล้กับเชือกเล็กน้อยค่ะ เราจะได้สังเกตตัวสเกลเนี่ยให้ชัดเจนนะคะ โอเค พอตัวมันอยู่พอเส้น ตัวเส้นเอ็นเนี่ยห้อยในแนวดิ่งใช่ไหมคะมันก็จะตรงกับ90องศาพอดีโอเคต่อไปนะคะเราก็จะมาจับเวลา คาบกันนะคะ อันนี้เป็นการทดลองที่ความยาวเชือกนะคะหรือว่าความยาวเส้นเอ็นเนี่ย80 เซนติเมตรค่ะ จากนั้นก็ให้จับเวลานะคะ เราจะจับที่20รอบค่ะ ให้เอาดึงออกจากตำแหน่งสมดุลนะคะประมาณ10องศาค่ะ โอเคแล้วก็ ปล่อยพร้อมกับจับเวลาค่ะ เริ่ม 1 2 3 4โอเคนับอย่างนี้นะคะแล้วก็กดหยุดเวลาไปเรื่อยๆจนครบ20รอบค่ะแล้วก็บันทึกเวลาลงในตารางบันทึกผลการทดลองค่ะจากนั้นนะคะทำการทดลองซ้ำโดยการนับการเคลื่อนที่ให้ครบ20รอบบันทึกเวลานะคะของความยาวเชือก60เซนติเมตร40เซนติเมตร20เซนติเมตรค่ะจากนั้นนำไปพลอตกราฟนะคะเส้นตรงของสมการ t กำลัง2นะคะตัวแกนตั้งเนี่ยเป็น t กำลัง2แล้วตัวแกน x เนี่ยเป็นความยาว L นะคะเราจะได้กราฟเส้นตรงที่หาค่า g ได้ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นการทดลองที่2นะคะการเคลื่อนที่แบบ simple harmonic ของสปริงค่ะ สปริงในชุดนะคะจะมีให้เลือกทั้งหมด3ค่านะคะเดี๋ยวมาจะเลือกค่า k ที่แบบกลางๆมาทดลองก่อนนะคะ ก็ใส่เข้าไปเลยปึ๊บ สักข้อนี้ก็ได้ แล้วก็แขวนมวลค่ะที่แขวนมวล50กรัมนะคะแล้วก็มันจะเพิ่มมวลเข้าไปอีก50กรัม ปึ๊บ อันนี้ก็บันทึกเป็นระยะ x 0นะคะจากนั้นเตรียมนาฬิกาจับเวลาให้พร้อมเพื่อทำการบันทึกคาบค่ะเราจะบันทึก20รอบนะคะ พอเราได้ค่าตำแหน่งเริ่มต้นแล้วเนี่ยจากนั้นดึงสปริงนะคะให้ยืดจากตำแหน่งสมดุลประมาณ1เซนติเมตร เมื่อเราปล่อยนะคะพร้อมกับจับเวลาค่ะ เริ่ม 1 2 3 4 5 6 7 8 นี่ปุ๊บแล้วก็หยุด นับไปเรื่อยๆนะคะจนครบ 20 รอบแล้วก็กดหยุดเวลาค่ะ แล้วก็บันทึกลงในตาราง ทำการทดลองซ้ำนะคะโดยการเพิ่มมวล เป็น 150 ค่ะ บันทึกตำแหน่งแรกเอาไว้นะคะจากนั้น ดึง เตรียมนาฬิกาจับเวลาให้พร้อมดึงออกจากตำแหน่งสมดุลประมาณ1เซนติเมตรแล้วก็ปล่อยนับ 1 2 3 4 5 นะคะพร้อมกับจับเวลาให้ครบ 20 รอบค่ะทำการทดลองแบบนี้นะคะไปเรื่อยๆเลย แล้วเราก็เอาค่า คาบนะคะที่เราได้เนี่ยไปยกกำลังสองนะคะพลอตกราฟระหว่าง t กำลังสองกับค่า m นะคะเราก็จะได้ slope นะคะซึ่งเป็นกราฟเส้นตรงนะคะที่เป็นค่า k ค่ะ การทดลองที่ 3 นะคะกฎของฮุกค่ะอันนี้เราก็จะหาค่า k เหมือนเดิมนะคะจากสมการ f เท่ากับลบ kx นะคะเริ่มจากการเลือกสปริงนะคะแขวนลงไปเหมือนเดิมจึ๊บ จากนั้น ห้อยค่ะ ห้อยมวลที่แขวนมวล50 กรัมนะคะ บันทึกค่าตำแหน่งเริ่มต้นนะคะ แล้วก็เพิ่มมวลทีละ50 กรัมค่ะ ปึ๊บ จากนั้นบันทึกค่าระยะที่ยืดออกค่ะ เพิ่มเป็น ยืดออกจากตำแหน่งสมดุลเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ 150 แล้วก็บันทึกค่าค่ะ ทำแบบนี้นะคะไปเรื่อยๆแล้วก็พลอตกราฟ f กับ x ที่เป็นระยะยืดนะคะเราก็จะได้ slope ที่เป็นค่า k ค่ะจากการทดลองที่ 1 นะคะการเคลื่อนที่แบบ simple harmonic ของลูกตุ้มสปริงเนี่ยเราจะได้ค่า g ออกมาใช่ไหมคะแล้วก็ไปเปรียบเทียบค่า error ค่า g กับค่ามาตรฐานหรือว่า 9.8 กว่าๆนั่นนะคะก็หาค่า error ออกมาเลยส่วนการทดลองที่ 2 นะคะการเคลื่อนที่แบบ simple harmonic ของสปริงนะคะก็จะได้ค่า k เหมือนกับการทดลองที่ 3 นะคะกฎของฮุกตัวนั้นก็ได้ค่า k เหมือนกันแล้วก็เอาค่า k 2การทดลองนะคะมาเปรียบเทียบแล้วหาค่าความแตกต่างค่ะ หากท่านไหนสนใจเกี่ยวกับชุดการทดลองการเคลื่อนที่แบบ simple harmonic ชุดนี้นะคะหรือว่าชิ้นส่วนอุปกรณ์ที่อยู่ในชุดนะคะสามารถติดต่อได้ทางบริษัทแกมมาโก้ค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้มัดขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
GAMMACO (ประเทศไทย) จำกัด